สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้คือลูกอมนะฮะลูกอมผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะพี่น้องครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือการประทับนะฮะเลขสาม นะฮะ มีการประทับนะฮะหรือปั๊มเลขสามลงไป นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเลขสามเนี่ยมีความหมายอย่างไรนะครับ แต่ว่า ลูกอมเนี่ย ก็เชื่อกันว่านะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านมีเวลาในการสร้างพระ นะครับอาจจะเช้าไม่เกินเที่ยงอย่างนี้ครับพอเลยเวลาปุ๊บเนี่ยจะกดผงพายไม่ได้แล้วที่เป็นพิมพ์พระไม่ได้เพราะนั้นก็ เนื้อหามวลสารที่กดพระก็จะเหลือพอเหลือก็จะปั้นนะฮะเอามาปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะครับ ลูกกลมๆคล้ายๆลูกหนังสติ๊กอย่างนี้นะครับคล้ายๆลูกอมอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าลูกอม นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่อยากจะทิ้งนะครับก็ท่านก็นำไปปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็ มีการชุบบอลชุบอะไรอย่างนี้นะครับก็ชุบบอลคล้ายๆกับผงพายคล้ายๆกับพิมพ์อื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นลูกอมผงพายกุมาร นะครับเราจะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือมีการกดนะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสาร อย่างเงี้ยเรียกว่าลูกอมนะครับลูกอมผงพายกุมาร เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน นะครับพี่น้อง ศึกษาเรียนรู้ นะฮะอันนี้คือ ศิลปะนะครับ พุทธศิลป์ นะฮะ นี่เห็นไหมครับจะเป็นการ ปั๊มลงไปนะครับส่วนเนื้อหานั้นนะครับส่วนใหญ่นะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านก็จะ เนื้อหลักนะฮะเนื้อหลักก็จะเป็นข้าวเหนียวนึ่ง นะครับข้าวเหนียวนึ่งเพราะว่าท่านมี คตินะฮะหรือว่า แนวคิดที่ว่า จะเอาไว้ให้ผงพายนะครับเป็นอาหารนะครับในการที่จะ กินนะครับหรือในการที่จะดำรงชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาของท่านก็จะเป็นลักษณะของธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ นะครับ นี่จะมีความ สวยเห็นไหมครับมีความนุ่มนี่ครับเหมือนเนื้อข้าวเหนียวนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่คือลูกอมนะพี่น้องครับหรือว่าลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สำหรับคนที่ศรัทธาหลวงปู่ทิมนี่ก็จะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะเสาะแสวงหาแล้วก็เก็บสะสมนะครับ เพราะความเชื่อความศรัทธาเนี่ยบังคับกันไม่ได้พี่น้องที่รักครับเราก็จะเห็นว่า คนที่ศรัทธาและหลวงปู่ทิมนะไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหาแต่ในเมืองไทยนะพี่น้องที่รักก็ยังมี ชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียนะครับชาวจีนมากมายที่ศรัทธาท่านเพราะฉะนั้น วัตถุมงคลต่างๆก็จึง ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับสูงนะครับขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องที่รักครับเห็นไหมฮะ นี่เนื้อหาผงพาย